อ่าสวัสดีครับนักเรียน อันนี้ ครูอัดสดไปเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ ไม่มีใครคุยด้วยเลยนะ เพราะว่าเนื่องจากว่า เมื่อเมื่อกลางวันนะครับครูอัดที่โรงเรียนในคาบที่โดยตรงของห้องหกทับเก้าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องเน็ตที่โรงเรียนนะครับ ครูก็เลยไม่ค่อยสบายใจ เพราะว่าห้องอื่นเนี่ย เขามีงานแล้วนะครับ ห้องเราเป็นชุดขอไข่นะครับ ครูก็เลยต้อง มาอัดที่บ้านนะครับ มาอัดเสียง แต่ว่าการอัดเสียงครั้งนี้ครูใช้สดเลยนะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับ ที่ต้องแนะนำก็คือในรายวิชานี้นะครับ ในรายวิชา คอควายสี่สามสองสามสามสองศูนย์หนึ่งอ่าชื่อชื่อวิชาเนาะ ชื่อวิชา นะครับ นี่นะครับหนังสือเราจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ หนังสือเราเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเอ อ่ะหน้าตานะครับหนังสือจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีเล่มใหม่อีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็คือเล่มนี้เล่มนี้รอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับรอบเล่ม ในวันนี้นะครับเป็นคาบแรกเนี่ยให้เรียนเตรียมสมุดนะครับ สมุดจะเอาสีอะไรก็ได้ขนาดไหนก็ได้นะครับขนาดไหนก็ได้ ให้ ให้มันเป็นตราของเรียนเราจะเอาหนาหรือจะเอาบางก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอต้องเอา เล่ม อ่าเอาที่มันขนาดเท่ากันนั่นแหละนะครับ จะเอา ของใหม่หรือของเก่าครูไม่ว่านะครับครูไม่ว่าจะของใหม่หรือของเก่าครูไม่ว่าเอา เดี๋ยวให้เห็นหน้ากันชัดๆหน่อยนี่นี่เล่มนี้นี่เล่มนี้แหละนะครับเล่มนี้ ส่วนสมุดบอกแล้วอันไหนก็ได้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ครูก็พยายามที่จะให้เรียนไปเห็นว่าครูทิ้ง ทิ้งเบราว์เซอร์นะครับในเรื่องของ Facebook และสายงานไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ในมมหกทับเก้าของเรา นะ เอกสารส่วนใหญ่นะครับครูก็จะพยายามสแกนเข้าเรียบร้อยนะครับ นี่ ซึ่งตอนนี้ก็เนี่ยเห็นครูแล้วอันไหนก็ได้นะครับเห็นอยู่นี่นะครับมีอยู่สามคนไม่รู้ใคร
ต่อจากนั้นนะครับ
แสดงตัวตนได้นะครับว่าใครใครดูอยู่มีสามคนตอนนี้นะครับก็พยายามที่จะให้เรียนไปเห็นว่า
ครู
อันแรกนะครับครูก็เลยคิดว่าเนี่ยไอ้นี่ครูแปะวิดีโอเก่าทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววิดีโอใหม่จะแปะให้ ให้เธอไปดูนะครับ อ่าใครไม่มีหนังสือเล่มนี้ ใครมีเล่มนี้นะครับ แต่วันที่แปดก็จะได้รับแจกทุกคนนั่นแหละไม่ต้องห่วง เราจะสื่อสารสองทางนะครับ หนึ่งก็คือ แบบทางเดียวอ่าสองรูปแบบคือทางเดียวทางเดียวคือแบบเนี้ยที่กำลังอ่าอัด Facebook Live อยู่เนี่ยตอนนี้คือครูแบบเหมือนนั่งคุยคนเดียว <laughs> เหมือนนั่งคุยคนเดียวก็ซึ่งครูก็ไม่ชอบหรอกนะครับเป็นแบบนี้อันที่สองนะครับครูไปสำรวจแล้วนะครับบางคนก็ชอบเรียนผ่าน Zoom นะ ก็ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
ปวดทิ้ง ทิ้งเบราว์เซอร์นะครับในเรื่องของ Facebook และ
อันนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะย้อนเสียงกัน ไอตัวนี้เนี่ยเอาไว้สอบถามย้อนหลังหน้านี้นะครับหน้า Facebook ทำไมครูต้องตั้ง Facebook นี่ไว้เอาไว้เรียนย้อนหลังเวลาเธอไม่อยู่นะครับไม่อยู่เอาไว้เรียนย้อนหลัง แต่ถ้าหากว่าใครนะครับที่เป็นได้เนี่ยนะครับครูจะ ครูจะใช้ ไม่ซูมก็ meeting เนี่ยนะครับทุกครั้งที่ครูจะไลฟ์สดเนี่ยครูจะไลฟ์ตามเวลาที่ครูสอนสมมติว่าพรุ่งนี้อ้าวไหนล่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะครูมีตารางเรียนอยู่นะ พรุ่งนี้หกทับเก้า โอ้ นู่นเลยนะครับตอน สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที นะครูจะหาห้องอาจจะเป็นที่บ้านก็ได้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับมาไลฟ์ที่บ้านเอานะ มานะครับมาดูว่า อ่า เพื่อให้เรียนได้เรียนรู้นะครับแต่ครูเสียดายเวลาวันนี้วันแรกเจอกันนะครับยังไงนักเรียนก็ว่างอยู่แล้วนะครับครูก็เลยอยากสั่งงาน ให้คำมั่นสัญญาว่าครูสั่งงานนะครับทิ้งกับเวลาของครูจะไม่เกิน ไม่เกิน สามสิบนาทีต่อหนึ่งวันนะครับในการทำงานเหมือนวันนี้วันแรกนะครับที่เราเจอกันครูก็อยากให้เธอเรียนรู้เนื้อหาว่าเราเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับเอาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับอันนี้เป็นหนังสือเล่มเก่าส่วนเล่มใหม่เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงใช้เล่มเก่าอยู่เล่มใหม่มีให้ไหมให้นะครับเล่มนี้ก็ให้แจกฟรีอยู่แล้วนะครับอ้าว หน้านี้นะครับเนี่ยจะแคปหน้าจอหรือจะไปดาวน์โหลดนะครับเอาลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวครูจะทิ้ง ดาวน์โหลดไว้อยู่ด้านล่างของลิงก์เฟซนะครับลิงก์ของเฟซก็แล้วกันในข้อความนะครับเผื่อบางคนยังยังไม่มีนะหรือใครจะดูที่หน้าจอแล้วก็แคปหน้าจอเอาก็ได้นะครับในเนื้อหาวันนี้นะครับม .หก ของเรานะครับม .หก ของเราเนี่ย นะ เราจะเรียนอยู่หนึ่งก็คืออนุกรมอนันต์ นะลำดับอนุกรมเรียนมาแล้วแต่ยังไม่ยังไม่เข้มพอเราจะเรียนลึกกว่านั้นนะครับอันที่สอง เราจะเรียนตรงนี้เพราะฉะนั้นเธอลอกอะไรบ้างครับตั้งแต่คำอธิบายวิชายาวมาเลยครับ มาถึงจนข้อความชุดนี้ ไม่ต้องไม่ต้องลอกเออไม่ต้องเอาเพราะเราจะไม่เรียนละกำหนดการเชิงเส้น linear program เราไม่เอานะครับเราเรียนตอนม .ห้า แล้วหรือเปล่าไม่รู้เราเรียนแค่นี้นะครับเราเรียนแค่สองบท นะครับสองบทพอเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังที่เกิดขึ้นอ๋อขออภัยอ่านผิดครับผลการเรียนรู้เนี่ยนะครับก็จะมีเพียงเก้าตัวคืออ่าข้อหนึ่งหาลิมิตของลำดับนะครับหาผลบวกของอนุกรมอนันต์แล้วก็นำไปใช้ได้นี่จบบทที่หนึ่งนะครับจบบทที่หนึ่งนะครับ ต่อจากนั้นก็ขึ้นบทที่สอง บทที่สองก็คือลิมิตของฟังก์ชันคนละเรื่องนะกับข้อหนึ่งลิมิตลำดับก็คนละเรื่องกันนะครับแต่ทฤษฎีลิมิตอันเดียวกันนะครับแต่ว่าวิธีการใช้งานคนละเรื่องกัน อันนี้ความต่อเนื่องของฟังก์ชัน diff ในอนุพันธ์นะครับแล้วก็ ประยุกต์อนุพันธ์นะครับประโยชน์อนุพันธ์มีเยอะมากเดี๋ยวเจอกันนะครับ แล้วก็ปริพันธ์ก็คือการย้อนกลับของอนุพันธ์นะครับปฏิยานุพันธ์หรือย้อนกลับของอนุพันธ์นั่นแหละนะครับ อ๋อเดี๋ยวครูขวางหน้าจอเดี๋ยวครูลดหน้าจอลงก่อนอ้าวไม่บอกว่าครูยืนอยู่หน้าจอขวางนะครับขอเปลี่ยนก่อนอ้าวย่อลงไปเอาใหม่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 นะครับ <coughs> เรื่องอนุพันธ์ นะครับ เรื่องอนุพันธ์นะครับแล้วก็มีเรื่องของ อันนี้สองอันนี้เขาเรียกว่าการ integrate นั่นแหละนะครับส่วนข้อสิบไม่ต้องเรียนนะครับตัดทิ้งดังนั้นสิ่งที่เรียนจะลอกไปเนี่ยก็มีแค่หนึ่งถึงเก้า นะครับหนึ่งถึงเก้า ที่จะลอกเนื้อหาไปนะครับ ที่เหลือข้อสิบไม่ต้องลอกเพราะว่าเป็นของบทที่สามเพราะหนังสือเล่มเก่าไงนะครับ เล่มใหม่เพิ่งมาถึงเมื่อเมื่อเมื่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับที่แล้วก็เลยเออ คุยไม่แกะกล่องนะครับคือเล่มนี้ คือเล่มนี้ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับว่ามันจะประมาณไหน นะครับ สั่งการบ้านและนี่แหละการบ้านลายเซ็นที่หนึ่งนะครับเขียนไว้เลยนะครับ หนังสือสมุดเนาะสมุดอันดับแรก มันมีปกแล้วก็ ปกด้านในก็ปกด้านในก็ใส่ข้อมูลตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ชื่อนามสกุลครูผู้สอนนะครับต้องแนะนำอีกไหมนะครับว่าครูชื่ออะไร <laughs> ครูชื่ออะไรต้องแนะนำอีกไหมนะครับน่าจะมีในเฟซอยู่แล้วนะครับเพราะครูเปลี่ยนชื่อ ให้เป็นชื่อแล้วก็นามสกุลจริงเลยนะครับจะได้ไม่ ไม่มีปัญหาว่าเอ๊ะจะหาเจอเจอไหมนะครับ เพื่อการนี้เพื่อการนี้เลยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเปิดหน้าต่อไปนี่แหละไปลอกมาเลยตั้งแต่นี่เลยนะครับคำอธิบายรายวิชาเพิ่มเติมนะ อ่าแปดสิบนี่ไม่ไม่ไม่แปดสิบนะครับเพราะเราเรียนแค่หกสิบแต่ว่าทำไมเรียนสี่คาบต่อสัปดาห์ อ่า ผู้อำนวยการบอกว่าท่านผู้อำนวยการผอเราเนี่ยบอกว่า เราเรียนน้อยนะครับเราอยู่เรามาโรงเรียนเนี่ย สัปดาห์เว้นสัปดาห์ส่งผลให้การเรียนรู้ได้น้อย ก็เลยให้นักเรียนเนี่ยนะครับเรียนเพิ่มส่งผลให้เธอจะได้เรียนเยอะขึ้นนะฮะนี่คือเป้าหมาย ก็เลยขยับแต่จริงๆด้วยด้วยโครงสร้างแค่ หนึ่งจุดห้า หรือ หกสิบ ชั่วโมง นะครับ ต่อนะ <coughs> ส่วนทักษะกระบวนการ อันใหม่เปลี่ยนไหมก็มีเปลี่ยนบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับตัดพวกเรื่องของการเชื่อมโยงความคิดที่เริ่มออกนะครับไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็เอามีการให้เหตุผล มา ลำดับอนันต์นะลอกเลยครับตรงนี้นะทั้งย่อหน้าเลย แคลคูลัสเบื้องต้น ลอกเลยครับทั้งย่อหน้าส่วนไอ้ที่ขีดทิ้งไม่ต้องแล้วก็ ผลการเรียนรู้อีก เก้าข้อ นะครับรวมก็จะเป็นทั้งหมดเก้านะครับไม่ใช่สิบนะครับ ก็ต้องตอบว่ารวม ไม่ใช่สิบนะครับเก้าผลการเรียนรู้จบนี่คือการบ้านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เรามาเรียนกันนะครับเข้าให้ตรงคาบนะเข้าให้ตรงคาบเปิดโทรศัพท์รอหรือว่ารอ Facebook ดีด เดี๋ยวครูก็จะทิ้งไม่ไม่ลิงก์ของ Zoom ก็ลิงก์ของ Meet นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับโอเควันนี้สั่งการบ้านแล้วถ้าใครสงสัย ถามนะครับในในไลฟ์เลยนะครับ ตอนนี้มีใครดูกี่คนเนี่ยอ้าว ขอดูหน่อยสิไม่มีใครดูนะ โอเคสิบนาทีพอดีนะ ขอจบแค่นี้ครับทางงานสวัสดีครับ